สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้อยู่กับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่บัวถามโกวัดศรีบุรพารามจังหวัดตราดนะครับ เหรียญเสมา8รอบเนี่ยเคยได้ทำคลิปไป1คลิปแล้วนะฮะแต่ว่าอันนั้นเป็นคลิป เล่าเรื่องราวประวัติของหลวงปู่บัว แล้วก็ แนะนำเหรียญนะครับ คลิปนี้จะได้บล็อกอะไรบ้าง อันนี้คือ เหรียญเนื้อทองแดงนะฮะทองแดงอยู่ในนี้1ลังก็100เหรียญ100เหรียญเนี้ย จะมี ประกอบไปด้วย3บล็อกนะฮะตอนนี้ที่แยกบล็อกกันอยู่นะครับ3บล็อกก็มีบล็อกธรรมดาบล็อกทองคำแล้วก็บล็อกบัวนะฮะ บล็อกธรรมดาก็จะเป็นลายกระหนกแล้วก็ไม่ได้มี ลายเซ็นไม่ได้มีรูปพระปิดตาหรือว่าคำว่าบัว ที่ชายสังกติของหลวงปู่นะฮะ บล็อกธรรมดาก็จะสร้างทั้งหมด 8,600 เดี๋ยวดูก่อน 8,699 เหรียญนะฮะ 8,699 เหรียญ ส่วน บล็อกลายเซ็นหรือว่าบล็อกทองคำนั้น 1,000 เหรียญนะในการจัดสร้าง แล้วก็บล็อกบัวจะมีพระปิดตาเล็กๆอยู่ด้านบน หูห่วงเหรียญนะ แล้วก็มีคำว่าบัวอยู่ที่ชายสังคติสร้างแค่300เหรียญนะปั๊มมาแค่300เหรียญนะครับ ก็จะมาดูกันว่าในหนึ่งลังเนี่ยผมจะได้ บล็อกอะไรเท่าไหร่บ้างนะฮะ จากธรรมดา 8,699 แล้วก็ บล็อกลายเซ็น หรือว่าบล็อกทองคำนี้ 1,000 เหรียญบล็อกบัว พระปิดตาด้านบนก็300เหรียญดูกันว่านะฮะ บางเหรียญนี่ผม แกะดูไปแล้ว2เหรียญ นะ2เหรียญ2เหรียญ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าในหนึ่งลังเนี่ยที่ยังไม่ได้แกะซีลเดิมๆอย่างเงี้ยนะฮะจะมีบล็อกอะไรบ้างนะครับนะ ฟังเพลงประกอบไปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าทางโต๊ะไม่พอวางนะเดี๋ยวย่อยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแยกเหรียญกับกล่องเลยแล้วกันนะครับ สองเหรียญสุดท้ายนะฮะเนี่ยฮะเขาก็จะมีซีนมาคำว่าจรัญนะช่างจรัญนะฮะ แกะช้าหน่อยนะฮะ เนื่องด้วยว่าไม่อยากใช้คัตเตอร์กรีดเดี๋ยวมันจะเป็นรอยที่กล่องนะดูไม่ดี นะเดี๋ยว มาคัดแยกกันอีกทีว่าได้บล็อกอะไรบ้างนะครับ โอ้โห จากการที่แยกมาแล้ว100เหรียญนะครับได้น้อยที่สุดคือบล็อกบัว บล็อกบัวได้มาแค่2เหรียญเดี๋ยวมาดูกันบล็อกบัวอย่างไร นะบล็อกบัวหรือว่าบล็อกพระปิดตา นะฮะ ได้มาแค่2เหรียญเองนะ300เหรียญในการจัดสร้างเนี่ยบล็อกบัวจะมีพระปิดตาด้านบนแล้วก็มีคำว่าบัวอยู่ตรงสังคติ สังคติ ข้างล่างชายสังคติด้านล่าง โอ้มือ นะ เป็นบัวเล็กๆคำว่าบัว มีมาแค่2เหรียญเอง1ลัง เลขประมาณนี้ โอ้น้อยมากๆนะใครที่ได้ไปนี่ ถือว่าก็โชคดีแบบสุดๆอ่ะจอง เนื้อทองแดงโบราณนะทองแดงโบราณ1ลัง100เหรียญได้มาแค่2เหรียญเองนะฮะบล็อกบัว บล็อกบัว โอ้หายากจริงๆนะฮะนี่ แล้วก็ได้บล็อก กี่เหรียญเนี่ยบล็อกลายเซ็นหรือว่าบล็อกทองคำ จัดสร้าง 1,000 เหรียญได้มา2 4 6 8ได้มา8เหรียญ โอ้ใครที่ จองน้อยๆแล้วได้นี่ถือว่าโชคดีเป็นอย่างมากเลยนะ ตอนนี้บล็อกทองคำเนี่ยราคาก็จะ แรงกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะหลักพัน นะเห็นว่าหลักพันปล่อยกันนะ บล็อกทองคำก็จะมีลายเซ็นตรงนี้ ด้านหลังก็จะเป็น เดี๋ยวผมใส่ถุงมือหน่อยดีกว่า นี่บล็อกบัว นะฮะ ยันเขาจะแตกต่างกันนี่ ยันอันนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมมีรัศมียันนี้ก็จะเป็น ความโค้งมนนะแตกต่างกัน นี่คือบล็อกลายเซ็น นี่มาแค่8เหรียญเองนะ สุดๆนะ ตอนนี้ ราคาบล็อกทองคำนี่ก็ไป น่าดูเลย บล็อกทองคำ เนี่ย นะบล็อกทองคำ บล็อกบัวมีมา2บล็อกทองคำมีมา8โอ้โห นอกนั้นได้อะไรบ้างก็ได้ธรรมดานะฮะ ธรรมดา นี่ นี่ฮะ ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาก็เป็นเลข3ตัวที่หลุดออกมานะ หลุดออกมา2ตัวบ้างนะมี2ตัวบ้าง3ตัวบ้าง นะ นี่ อย่างนี้ก็ สุดยอดแล้วเนี่ย8รอบนะ8รอบ นี่3ตัว เลข3ตัว ยังถือว่าพิเศษอยู่ <laughs> 2ตัวเนี่ย เลข2ตัว นะ เนี่ย3 3 8 3 7นะ38นะ นี่37เนี่ยเนื้อนวะเขาจะตอกด้านนี้แล้วมีเลข8เป็นเลข8ข้างในไม่มีโค้ดนะอย่างนี้นะเป็น เลข8เลข3ตัว นี่ก็เลข3ตัว เนี่ย81นะ81ราคาไป ละนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นพวกธรรมดาที่เลขเกือบสวย สวยไหม มองไกลๆเกือบสวยนะ เลขเกือบสวยนะพวกธรรมดา เลขเกือบสวยก็มาโชว์กันประมาณนี้นะสรุปแล้วก็ได้ บล็อกลายเซ็นหรือว่าบล็อกทองคำนี่8เหรียญแล้วก็บล็อกพระปิดตานี่แค่2เหรียญนะ จาก100เหรียญนะก็ยืนยันได้ว่าจัดสร้างน้อยจริงๆอันนี้เกือบสวย นี่โอ้โห นะเกือบสวย9994นะเกือบสวย ใช่ไหม9994ป่ะนะเกือบสวย อ้าวอันนี้ดันเป็นเลขสวยซะนี่น่าแรงหน่อยแล้วกันนะฮะ5555โอ้ใช่ไหม ดูไม่ผิดนะ น่าจะดูไม่ผิดนะฮะ5555นี่ นะ ก็ บางอันก็ดำเลย บางอันดำนึกว่านวะเลยฮะ ตอนแรกดูเอ้ยนวะเนี่ย <laughs> ดำเลย นี่เป็นทองแดงโบราณนะทองแดงโบราณ นี่ นะฮะก็ ลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะก็สรุปแล้วก็ได้ บล็อกพระปิดตาหรือว่าบล็อกบัวเนี่ยแค่2เหรียญนะ บล็อกบัว นะฮะบล็อกบัวดูข้างบนเนี่ยเป็นพระปิดตาเนี่ยได้แค่2เหรียญแล้วก็ บล็อกทองคำบล็อกลายเซ็น8เหรียญนะลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะขอบคุณทุกท่านครับที่สละเวลาเข้ามารับชมขอมีความสุขความเจริญร่วมกันทุกคนครับสวัสดีครับ